คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ถ้าฝนตกก็ลำบากเลยเนี่ยเนาะ
แล้วไม่ลำบากต้องติดเลยล่ะ ออกไม่ได้ด้วย
เออ <laughs>
เออดูพามาโอ้ตายแล้ว
โอ้โหเขาเขา
ขาขาลงกูว่ากูเดินลงดู
อยู่ไหนพี่ชาติอยู่
โอ้ย
มี
นี่เหรอ
มีใครอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เป็นไงล่ะ
เออ
ก็ดูสภาพเป็นไงล่ะ
มึงคิดดูนะกูตัวดำๆเนี่ยกลายเป็นว่าดำหนักไปใหญ่เลย
ดำดำ
ลงได้ป่าวะน่ะ
ได้อยู่แล้ว
มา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 
มาอะไรมามามาที่ไหนอีกเนี่ยฮะมามามาเนี่ยฮะ
เอาอีก <laughs> มึงจำไม่ได้เหรอเนี่ยบ่อทรายบ่อทรายของเจ๊ปุ๋มไง
มามา สะ
เมื่อสองปีที่แล้วที่มึงยืมยืมปืนเขาไป ลองยิงขวดอะที่ที่มึงยิงไม่โดนอะเออ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
ใครใครยิงไม่โดนนะ
<laughs> มันก็ไม่โดน กูก็ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าหล่น
<laughs> ลองดูเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้ว
หมดอ๋อนึกได้แล้วแต่ที่เรามาเนี่ยเราไม่ไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม
ไม่มีทางนี้
ตรงเนี้ยตอนนั้นน่ะยังเป็นบ้านหลังนี้ก็จะล้างอยู่นู้นที่เรามากันบ้านหลังนู้นเห็นไหม
ไม่มี ใช่ไง อ๋อที่เป็นตะแกรงเลยนะ
ตะแกรงบ้านอะไรเหล็กดัด
<laughs>
เลข
ขอโทษจะไหนวะ
อ่ะก่อนอื่น
เจ้าของบ้านอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับบ้านนี้ดีชาแนล
เออจำได้จำได้จำได้
วันนี้พาเจ้าสองคนนี้นะครับพอดีเจ๊ปุ๋มได้ข่าวเนาะได้ข่าวว่าเจ๊ปุ๋มเนี่ยเขาทำเขื่อนเขื่อนกันดิน
กันดินไว้
โห
จะมาช่วยดูให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้
เฮ้ย
เออ
กี่ปีแล้ววะเนี่ย
สองปีแล้วสองปีกว่าแล้ว
เฮ้ยเขาก้าวหน้ามากเลยนะเนี่ย
ก้าวหน้าบ้าอะไรเราดินมันจะพังลงมา
เอาเหรอ
เออก็เลยทำเขื่อน
ไม่เราก้าวหน้าไปก่อนเลยไปดูไปดู
กันดินสไลด์เนาะ
<laughs> แต่ว่าเจ๊ปุ๋มอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ดิ
บ้านก็ล็อกอะ
เจ๊ผมครับ เจ๊ผม
บ้านล็อกอะ
ล็อกล็อก
ล็อกรถสติง
เฮ้ยนั่น
นี่ออฟฟิศเปล่า
ออฟฟิศเขาหรือเปล่า
ไม่เห็นรองเท้าอยู่นะ
ใช่ไหม
พอมาตอนนั้นไม่มีออฟฟิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรียกเรียกเรียกที่ใครอยู่ใครอยู่
รองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้หญิง
เรียกไปเรียกมามึงสองคนไปเรียกมา
เจ๊ผมครับ
อยู่ไหมอะ
เจ๊ผม
ผม
เจ๊ผมครับ
เจ๊ปุ๋มครับ
ค่ะ
เอาใครเอาเจ๊ผม
สวัสดี
อ้าว
เอาสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ผาอ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ
เจ๊ปุ๋มอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่ค่ะ
อ้าวไปไหนอะ
อ๋อเขาออกไปธุระข้างนอกจ้ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
เนี่ยเขาให้ผมมาดูเห็นว่าทำเขื่อนกันดินตรงไหนอะ
อ๋ออยู่ข้างล่างเลยค่ะลงไปได้เลย
ตรงนี้นะครับ
อ๋อผมไปดูได้เลยเนาะ
เดี๋ยว เออลงไปดูได้เลย
แล้วเขาจะมาจะมาวันนี้มาไหม
วันนี้น่าจะมาตอนเย็นเลย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตลงไปดูก่อน
ได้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 เลยค่ะ
บิลลี่
อ๋ออยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่
คนเดียว
เอาผมไม่อยู่ด้วยไป
คนเดียว
เอ้ย
เฮ้ย
อ่า
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
สองสามปีแล้วนะสองปีกว่าแล้ว
ใช่นี่นี่ทำงานอยู่นี่ทำงานอยู่
เออ
ก็ยังสวยเหมือนเดิม
นี่
ยังสวยเหมือนเดิม
แหละ
เหมือนเดิม
สวยก็เดิมด้วยสวยกว่าเดิม
สวย
สวย
ด้วย
กว่าเดิมเห
กว่าเดิม
สวยกว่าเดิมด้วย
ดูชุดดิโอ้โห
รอ เออ
ถ้าเกิดผมเป็นตัวสูงนะผมจีบเลยเนี่ย
เอ้ยไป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 
ไปไปไปดูงานก่อน
ได้เลยได้เลย
ดูงานก่อน
เดี๋ยว
อะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไร
เอาอะไร
ที่จะเจอศึกหนักวันนี้
ไปสั่ง
ซึกหนักอะไรอ่ะ
วันเนี้ย <laughs> มึงมามึงต้อง ไปช่วยด้วยไปช่วยกันเอ่อช่วยดูว่างั้นเถอะไปช่วยดูว่าเขาเจาะเสาเข็มยังไงอะไรยังไงเพียงแต่ว่าทางมันจะลำบากหน่อยเพื่อน มันต้องเดินไปนะ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรนะ
ทางลำบากหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเคยเดินลงไปยิงปืนมาแล้วมันไกลอยู่เด้อ
<laughs>
ไม่พูดถึงแบบว่ามานี่ก็แบบว่า นั่งรถมันก็ไกลอยู่นะ
ก็ไกลไง
แล้วทีนี้ต้องให้มาทำอะไรลำบุงลำบากอะไรอีก
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันกูไม่กล้าบอกตอนนี้ไม่กล้าเฉลยมึงรอดูว่ากูจะให้มึงทำอะไรกันแค่นั้นแหละไป ไป
เหมือนขับรถขึ้นเขาลงเขาอย่างนี้มันมันเป็นเหมือนเหวอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
ก็เขาทำมายี่สิบปีแล้ว
เหมือนเหว
มันเหวอ่ะ
เอาก็ดูดทรายออกไปจนเท่า
มันเหวเลยเนี่ย
เออ
ไหร่แล้ว
ตั้งแต่เริ่มเริ่มขุดนี่ยี่สิบปีแล้วคนรวยก็รวยเอารวยเอา
คนจนล่ะ
อืม
จนเอาจนเอา
จนเอาจนเอา
ค่อยๆนะ
เริ่มลงเนินแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยรถโอ้รถมาเอาทรายโอ้รถไอ้รถพ่วงอะไรอย่าง
เออ
เฮ้ย
เงี้ย
โอ้ยนู่นไง
ไหน
นู่นไงเห็นแมคโครไหม
อ๋อนู่นโอ้ยข้างบนน่ะเหรอ
นี่ไงทางขึ้นไงก็เมื่อกี้เราเลยลงไปล่างไง
อ๋อ
เอ้า
นี่ไงเขาขึ้นกันตรงนี้แหละโอ้ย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 
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไหลลงนะตัว
เฮ้ยอย่าไหลนะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มันแหงน
อ้า
มันแหงน
อ้า
มันแหงน
อ้า
แหงนหน้ามองฟ้าไงก็ไม่รู้
อ้าเติบเอิบเอิบ
เออเอ้ยรอดรอด
โอ้ย
ถ้าฝนตกก็ลำบากเลยเนี่ยเนาะ
แล้ว
ไม่ลำบากต้องติดเลยล่ะออกมาได้ด้วย
เออ
ติด
เออดูพามาโอ้ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเขา
ขาขาลงกูว่ากูเดินลงดู
อยู่ไหนพี่ชาติอยู่
โอ้ย
มี
นี่เหรอ
มีใครอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
นู่นไงก็ก็เห็นมีคนงานอยู่นู่นนี่เหรอ
พนักงาน ใช่เดี๋ยวไปดูไปหาหัวหน้างานก่อนแล้วกัน อุ้ยร้อนว่ะเฮ้ย
นั่งงานอยู่นี่
ไหวไหมเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เออ
ก็ดูสภาพเป็นไงล่ะ
มึงคิดดูนะกูตัวดำๆเนี่ยกลายเป็นว่าดำหนักไปใหญ่เลย
ดำดำ
ก็ ก็ดูแดดดิ
<laughs> ดูจิ๋วดู ขี้เกลือ
ไอ้ข้าน้ำหอม
รู้ครับหมอรู้จักขี้เกลือไหม
นี่เกิดก็เหงื่อเราด้วยแหละ
เออ
โอ้
อ่ะนะครับวันนี้ จริงๆแล้วเราอยากจะมาคุยกับหัวหน้างานเนาะเขาก็ทำงานกันวุ่นไปหมด
เออทำงาน
แล้วเจ๊ปุ๋มไม่อยู่แล้วเราไม่รู้จักใคร
อืม
ก็เลย เท่ากับวันนี้น่าจะมาฟาวแหละ อีกอย่างหนึ่งเย็นนี้สองคนนี้ต้องไปงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่รอเจ๊ปุ๋มเนาะ
ก็ไม่เป็นไรไฟหน้ากันไป
อาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่
เออไฟหน้ามา
ก็เดี๋ยวโทรบอกเขาเอานะครับก็ ถือว่ามาเที่ยวไซต์งานแล้วกันเนาะ
เออ
จริงๆก็นัดเขาไว้เราเราจะมาดูเขาแหละว่า มันถูกทำถูกต้องตามวิธีไหมเนาะเพราะว่าเจ๊ปุ๋มเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องก่อสร้างนะครับเพราะว่าแกก็มีเห็นไหมฮะ บ่อทรายแก อลังการเลย
เราต้องมาบอกเขาหน่อย
มากี่รอบแล้ว
มาสองสามรอบแล้วมั้ง
สามรอบ
สามรอบแล้ว
หนึ่ง
แต่รอบนี้นานหน่อย
หมายถึงที่
ไม่ใช่เดินเดินมานานๆหน่อย
ไม่ใช่หมายถึงที่เรา เอ่อไปยิงปืน
ใช่
ยิงปืนใน
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ในบ่อ
นู่นข้างล่างนู่น
ในบ่อ
อีกอย่างหนึ่งที่เรามาพักกันมาเที่ยวกัน พาพวกลำไยเนาะโอ้หลายคนมากันก็ ทำอะไรกินบนนั้นพี่ตุ๋ยมาด้วยนี่ใช่ไหม
ตุ๋ยก็มา
มามามา
พี่ตุ๋ยก็เคยมาที่นี่นะครับพี่ตุ๋ยดอกกระโดนแล้วก็มาก็คือเราเป็นพักพวกกันแล้วแหละกับเจ๊ปุ๋มเนาะนะครับก็นับถือกันว่างั้นเถอะ ก็วันนี้เขาไหว้วานให้มาดูให้หน่อยว่าเอ่อช่างเนี่ยเขาทำถูกพิธีวิธีไหมเนาะแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะครับก็
เขากำลังทำ
แบบนี้แหละมันก็เหมือนกันนี่แหละทำประมาณนี้แหละครับถูกต้องตามวิธีเพียงแต่ว่า ต้องรอดูตอนที่เขาทำคานทำสเตย์อีกทีหนึ่งบิลลี่จิ๋ว
ใช่
ใช่
อันนั้นแหละเราค่อย
พอนี้เขากำลังตอกเสาเข็มลง
ใช่เดี๋ยวตอกเสร็จเราค่อยเข้ามาดูเขาอีกทีหนึ่งว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยช่างเขาจะทำถูกไหมเท่านั้นเอง
ไม่ไม่พูดถึงถ้าเกิดมาอีกไฟหนึ่งนะ
อืม
อย่าให้อากาศมาร้อนอย่างนี้นะ
เอาเราห้ามได้เหรอ
ฮะ
ห้ามได้เหรอ
ไม่พูดถึงถ้ามามาตอนบ่ายบ่ายกว่านี้ได้ไหม
ตากล้อง
อันนี้
มึงดูตากล้องยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะเอา
อันนี้พามาซะเที่ยงเลย
เดี๋ยว คลิปนี้ขอเรียวๆแล้วกันเดี๋ยวขอถ่ายตากล้องหน่อย
อ่าได้ได้
นะครับ ให้
มาตะกล้องตะกล้องตะกล้องได้เปรียบเราแล้วเนี่ย
ให้คนดูเขาได้เห็นว่าตอนนี้
แล้วก็อยู่ในร่ม
ตากล้องอยู่ในป่าเลยนะครับ
ไม่ตะกล้องได้เปรียบเราเนี่ย
อ่ะอันนี้ขออนุญาตถ่ายเนาะนะครับตากล้อง
ตะกล้องได้เปรียบเราเนี่ยตะกล้อง
<laughs> นะครับตากล้องอยู่ในป่าเลย
ตะกล้องใส่หมวกด้วยไม่ร้อนกับเราอ่ะ
นะฮะ คลิปนี้ถือว่าทรหดครับ นะครับ เรามาลุยกันในป่าเลย
อ่าเนี่ยถ่ายไป
อ่า
แล้วแล้วแล้วขาขากลับเราจะลงไงเราขึ้นมาอย่างนี้
อะไรนะ
เอาไม่ใช่เ
ก็เดินไปอย่างเดียว
ก็เดินไปที่รถไง
อา รถเวลาทางขึ้นมันชันมากเลย
ก็ถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังลงเลย
อ่ะ
ถอยหลังลง
แค่นี้ไหม
แค่นี้
ร้อนแล้ววะน้ำก็ไม่มีกินต้องกลับไปกินน้ำที่บ้านบ้านเจ๊
ไม่ไหว
ใช่ใช่
ผม
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะร้อนขนาดนี้
อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าเช่นเคย
ไปหน้ามาไป
อยากได้บ้านดีนะครับท่านใดสนใจที่จะสร้างบ้านเนาะอยากได้บ้านดีมีมาตรฐานแล้วก็มีสองคนเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าบันเทิง
ไปเจอแล้วก็
สร้างความบันเทิง
อ่าครับผม
entertain
อ่าครับผม
กับลูกค้าเพราะว่าเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
มาด้วย
ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะชอบสองคนนี้เนาะ
ครับ
เขาก็จะไปกับผมทุกไซต์งานนะครับก็เราเป็นเพื่อนกันว่างั้นเถอะจะไปไหนก็ไปด้วยกัน
เพราะว่า
เนาะ
เพราะเรามามาที่ไหนเจ้าของบ้านก็ถามถึงว่าเออ
ยังยัง
อ่า
สองคน
ยังยังไม่รีบกลับอีกเร็วๆ
เหรอเหรออ่ะนะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะท่านใดที่จะสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดเบอร์โทรตามนี้เลยเช่นเคยครับนะครับแล้วก็บ้านนี้ดี Channel
บันแนว
อย่าลืมอย่าลืมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ตะไคร้
subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมทำแล้วก็อย่าดูเฉยๆนะครับขอเลยขอเถอะเนาะนะครับ
มันไม่ไหวแล้ว
ใช่คนที่เข้ามาดูเนี่ยขอร้องนะครับอย่าดูเฉยๆเนาะ
ร้อนร้อนร้อน
ครับผม
ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ช่วยด้วยนะครับ
นะครับ
ครับผม
จะได้เขาเรียกว่าเราจะได้มีกำลังใจ
ครับผม
เนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิป
ใช่
ตามสบายแล้วก็ไปแล้ว
ต่อๆไป นะครับเดี๋ยว <laughs> อ่ะนะครับวันนี้เราเอ้ยยังยังยังไม่ได้ฝากอีกหลายช่องทางเลย
ได้แล้วฝาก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 อีก
อ่ะ ช่อง ยูทูป เราฝากไปแล้ว
อ่า
นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
TikTok
TikTok ผมเนาะ TikTok งานนะครับ
อ่า
เอ่อพลพงษ์พลบึงลำหรือว่า พี พี ซี สองห้าสองศูนย์ นะครับผมจะอัปเดตเรื่องงานทุกวันทุกวันทุกวันเนาะก็ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูกันได้เข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต์เข้าไป เขาเรียกว่าสรรหาความรู้กันนะฮะอะไรที่ผมตอบได้ผมจะตอบในในใน TikTok
ครับผม
อันไหนที่ตอบไม่ได้ผมก็ไม่ตอบเนาะเพราะว่าเราคนเราอ่ะมันไม่ได้เก่งทุกอย่าง
ฮะ ใช่
นะครับอะไรที่เราไม่รู้เราก็จะไม่พูดไม่บอก
ถ้าถ้าใคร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 ถามมาเราก็ตอบไปแค่ประมาณเนี้ย
ใช่ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ Facebook นะฮะ Facebook ก็พลพงษ์พรหมมึงลำนะครับก็เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะฮะ Facebook นี้แล้วก็
ด้วยดิ
แล้วก็เพจด้วยเพจด้วยก็ บริษัทบ้านนี้ดี สถาปนิกและก่อสร้างจำกัดเพจเพจงานนะครับอีกเพจหนึ่งบ้านนี้ดี ชาแนลเช่นกันครับฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ
ไป
โอ้ยไปแล้วเด้อ
ไป ไปกินน้ำเย็นกัน
<laughs>